I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing.
บอกว่าไงดีวะ
ซอยแนงงูกัด
อุ้ย บอกว่า
ยังสั่น
เขาให้มาเอาพระ
ซอยแนงงูกัด
ไม่บอกว่าเขาให้มาเอาพระ เดี๋ยวไปจะหมดแล้ว บอกว่าเขาให้มาเอาพระนะ เดี๋ยวนะ
พี่เน
เปิดไปเรียก
กู ตามมีของจะให้ มีของจะให้ พระ ไปไหนคะ
บอก
เดือน โทรศัพท์มา
ไอเราอุตส่าห์กล่าวว่าเอ้ยตกใจแล้วถีบในเงินเข้าไป
โอ้หาทำจริงๆ
ไม่ บอกวางแผนกับอะไรพูดวางมันนี่
iPad ไม่มีครับ iPad ไม่มีตอนนี้
ที่ไปบอกเขาว่าจังใดที่ไปบอกเขาว่าจังใดก็เลยบอกว่า
iPad ไม่มีครับตอนนี้
ซอยแนงงูกัด
iPad นี่คนวางแผน
บอกตาลบอกว่าต้องไปบอกให้มันเนียนกว่านั้นว่าเหมือนว่ามาเอาพระนะแต่ว่าตอนหยิบโทรศัพท์ไปก็แค่แบบอยากแกล้งดึงไปซื้อไง ที่บอกตาลว่าไงว่าตาลบอกว่าจะวางแผนว่ายังไงเพิ่นว่าอยากถีบกันเนาะอยากถือถีบอีหลีเนาะมันเป็นตะใหญ่อีหนากากอันนึงมันเป็นตะใหญ่เนาะ ซอยแดงงูกัด
มันต้องมีอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวถ้าอยู่กับเราพรุ่งนี้โดนอีกทั้งวันกูบอกเลย
ตัวนี้ยังไม่พอ
ทั้งวันน่ะ
ตื่นดิตื่นอีหลีแมันบอก
ตื่นอีหลี
อยู่กับผมอ่ะทั้งวันน่ะ
ยังตื่น
ตื่นอีหลีตื่นอีหลี
ตอนที่
กางเกงเป็นได้ยัง
ไปปะหนาเขา
เดี๋ยวเจอผม
ขวดตื่นเสียงเจ้าของ ตื่นเสียงเจ้าละ
คักเนาะกำนัน
อุ้ยไม่สะใจเลยอ่ะเพลง
มันต้องหน้ากากอีกตัวหนึ่ง
อุ้ยไม่ต้องไม่เราไม่เล่นหน้ากาก
แต่พรุ่งนี้เอางูมาเล่นดีกว่า
ซอยงูกัน
พรุ่งนี้เอางูที่บ้านมาเล่น
เจอกันงูจริง
เอองูจริง
เอา
โอ้ยขนลุก
เดี๋ยวผมรับโทรศัพท์
ไม่ขนลุกไม่ได้ปวดฉี่เลยขนลุก
แค่นี้นะทุกคน แค่นี้นะมันเกินกิจของเราแล้ว แค่นี้นะถือว่าหายกันกับเพจพระโอเค ห้ามไปตามนะโอเค
ก็เลยจะโดนผีหลอกจริงๆเนาะวันเนี้ย
ครูขอโทษด้วยค่ะ มันเป็นตามมันบอมันต้องตามนาที
ครับ ไม่มีแล้ว
อย่าหาทำอีกนะ
ไปนู่นไง
ขอโทษนะ
เกือบไม่ไหน
<laughs>
วะ
ถ้าอยู่น้ำกันโดนก็หนีโดนไล่ก็หนีเพราะว่าคนบ้านหลังนี้โดนแกล้งทุกเมื่อ
กลัวผีใช่ไหม
แค่นี้นะ
ตกใจ
มันเกินกิจของเราแล้วถ้าเกิดว่า
แม่ฝนแกโดนหลอกจนแกทุกวันเนี้ยแกเห็นผีแกตบหัวผีอ่ะ
<laughs> อย่าโอเคมันเกินกิจของเราแล้วนะคะทุกคน เออถ้าเกิดอยากดูอีกทุกคนก็ไปปิดพระอีกนะจะได้แบบว่า เออ ให้กันอย่าเฝ้าไป เขาด่าฉันแล้วดิ ไห้แล้วฮั่นนั่งไห้แล้วนั่น
I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing.